สิถอดให้เบิ่ง พุ้นนะ แต่ดอกใหญ่ๆแล้วค่อย ดอกบักเอฟบักอับ นะ อาจจะ นี่จ้ะ สถานที่นี้นะ ลูกเราเป็นคนหาเจอนะ แต่นางไม่ยอมเรียก จนมานำหานาง นึกว่าลูกเจ้าของหลงป่า จั่งมารู้ว่านางอักเอาเห็ด พาโหด นี่ อยู่นำนี่ นำหลืบ ขาด้วย ดึงขึ้นสะออนบ่ เบิ่งดูหันนี่ด้วย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนเถอะ มาดึงนำกัน มาดึงเอาเห็ดนำกัน นี่ เนี่ย จั่งตัดขาเอานะ กองไว้ก่อน เพิ่นดึงออกมาแล้ว เพิ่นดอกนี่ใหญ่จนเบิ่งดู เนี่ย หลบอยู่นำหญ้า นำหลืบ แอบเด้อนะ แอบคักแอบเนี่ย พุ้นน่ะ นำโพนหินพุ้นน่ะ เห็ดเหลืองจ้า นำโพนหิน พุ้นน่ะ เดี๋ยว โอ้ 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 แตก แตก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ป๊าด คักโพด นำโพนหินไหม เห็ดเหลือง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ จ้า ขายาวๆ ขาสเลนเดอร์ หลาย ดอกอวบๆใหญ่ๆ เบิ่งเด้อ ให้แป้งตัดขาไปพร้อม เห็ดน่ารักอยู่ <laughs> สองอันสามอัน พุ้นน่ะ ขาบักเอฟบักอับ มันก็กองอยู่พุ้นน่ะ นี่จ้ะ เขาสิอยู่นำ สิแอบอยู่นี่ ดอกใหญ่ๆ คันบ่สังเกตเนี่ยบ่เห็น มันสิปนคือกับใบไม้เลย ดึงขาอวบๆ พุ้นน่ะ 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 เบิ่งขา โอ้ แน่น พุ้นน่ะ ขาใหญ่คัก พุ้น พุ้น ดึงนำกันโลดเฮา นี่ ตัดขาปะ อ่ะ กล้องนี่ ผู้ใดสังเกตก็สิเห็นนะ เนี่ย แล้วบ่ค่อยใหญ่ปานใด เดี๋ยวแม่แป้งเก็บก่อน ก็สิเห็นว่ามันอยู่นำป่าอีเหลืองอีหลีเนี่ย ขาอวบๆใหญ่ๆของเขา นี่นะ น้อย โซ เอ้า ตกใจหมด เงียบปิด ป่าไหม แบ่งเอาหมดละ น้อยๆ นี่ เนี่ย บ่น้อยเด้อเนี่ย ใหญ่อยู่เด้อเนี่ย โอ้ย มันหัก ขาเด้อ พูน เออ นี่ โอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เก็บกล้อง เก็บกล้องก่อน แป้งมาพ้อดงเห็ดมันปูอีกแล้วจ้า เดี๋ยว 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 สิให้เบิ่งเด้อ สิถอดให้เบิ่ง พุ้นนะ โอ้ คักแท้ พุ้น พุ้น มันมีผู้หนึ่งนะคะ เขามาสั่งเห็ดนะ เขาเอา 3 ลิตร ว่าซั่น แต่ว่าบ่มีเงิน ขอจ่ายเป็นอันคอมพิวเตอร์ได้บ่ เขาแบบสมองเขาก็บ่ค่อยดีปานใดนะ ความรู้สึกเขานะ เป็นแบบพิการทางสติปัญญานะคะ บ่ได้ว่าเด้อ ของแม่แป้งก็เลยว่า อ๋อ บ่เป็นหยัง เอามาโลด แต่ว่าเขาก็เอาอันคอมพิวเตอร์ที่ว่ามันพัง ที่ว่าอันลำ มันอันนั้นบ่ได้ แต่ว่าพวกแม่แป้งก็เอามาซ่อมเอาเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้ คืออยากให้เขากินนำละ มื้อนี้ เมื่อวาน เมื่อคืนนี้สั่ง 12 ลิตร บอกเพราะว่า แต่ว่าขอเอาวันศุกร์เงินเดือนออก ว่าซั่นว่า เอาบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไปกินก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยให้เงินก็ได้ จั่งซี้นะ คันเขาให้เงินบ่ให้เงินก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเขา เขามีปัญหาทางสมองนะคะ เขาก็เลยแบบคิดซะว่าเฮ็ดบุญนะจ๊ะ คันเขาเอาเงินมาให้ก็ดี เขาบ่ได้ เขาให้บ่ให้ก็แล้วไปนะจ๊ะ แม่แป้งก็เลยแบบถุงนั่นที่ว่าเอาไปให้เขา แม่แป้งก็เบิ่งสู่ดอก คัดๆ สู่ดอกนะ เพราะว่าย้านคนที่ว่าปกตินะ แม่แป้งบ่คัดให้เด้ แม่แป้งก็จับใส่ จับใส่นะ พุ้นน่ะ จับใส่ จับใส่ถุงให้นะ ให้เขาไปเลือกเอง คัดเบิ่งเอง ย้านมันมีอันที่เฮาเก็บผิดไปนะ แต่คนเนี่ยแม่แป้งเบิ่งสู่ดอก สู่ดอกให้เขาเลย ตัดให้พร้อมเรียบร้อย นี่แหละที่ว่าเก็บไปเป็นหยังคือว่าบ่ขายส่งหลายๆ ให้คนแบบที่ว่าอันนี้นะคะ แม่แป้งเหลือโตนคนจังซี่ล่ะค่ะ อยากให้เขาได้กิน คนที่ว่าเขาบ่เข้าป่าบ่ได้ คนที่ว่าเขานู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะ คนผู้เฒ่าผู้แก่จังซี่นะ หรือมีลูกน้อยจังซี่นะคะ ให้เขาได้กินนำเฮา เฮาก็ได้เงินนิดๆ หน่อยๆ นะคะ โอเค ไปหาอีกไป พี่น้อง ลูกสาวข่อยไปเด็ดได้ ว้าย โคตรเห็ด พุ้นน่ะ อืด ใหญ่กว่ามือข่อยจน ข่อยเก็บเห็ดจนมีดข่อยเสีย มีดข่อยหาย แม่แป้งคงสิดึงเอา ดึงเอา บ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ เบิ่งเด้อ พญาเห็ด เดี๋ยวเปิดให้ก่อน เบิ่งก่อน ดึง เอ้ย พญาเห็ดเด้อเนี่ย ปาด พุ้นน่ะ นี่กองไว้ บ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ เห็ดหาย อ๋อ เห็ดหาย มีดหาย พุ้นน่ะ เก็บเห็ดจนมีดหาย แอบคักแอบแน่ ต้นไม้นะเด้อ เนี่ย โอ้ พุ้นน่ะ อากลากอยู่ พุ้นน่ะ ขายาวๆ ใหญ่ๆ นี่ ถอน ถอน ถอนเอา งามเนาะ อันน้อยๆ นี่ค่ะ เก็บไว้ให้สัตว์กินเนาะ มันเละแล้ว พุ่น ใหญ่ๆ อยู่ใกล้ๆ กันเลยจ้ะ เปิดหญ้าเอา พุ่นน่ะ เปิดหญ้าเอาพุ่นน่ะ โอ้ หาเห็ดนำหญ้า เดี๋ยวๆ ชะดา เห็ดนำกอหญ้า เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาเนาะ ถอนไว้ก่อน นี่ ว่ามีมีด มีดเสีย นะ ถอนเอา กองไว้ก่อน ขาใหญ่ใหญ่ เป็นการเก็บเห็ดและถ่ายคลิปแบบทรมานมาก มันเปียกไปเบิด เอากล้องตั้งไว้ก็บ่ได้ คลานเข่าลงแบบคักๆ ก็บ่ได้ เปียกจน ป๊าด เบิ่งดู แม่พี่น้องจ๋า ฝนก็ตก เห็ดก็หลาย มีดก็หาย พุ้นน่ะ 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 เฮ้ย ข้อยสะออนหลายพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 ฝนก็ตก โทรศัพท์สิพังแล้ว โอ้ย ทั้งสั่น ทั้งฟ้าวนำเห็ด ทั้งสั่น เห็นเห็ดหลายจ้า <laughs> อันยะ สั่นปานใด สั่นจนมีดหาย โอ้ย ละสะออนมีดคู่ใจข่อย อันนี้มันน้อยไปนะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ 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 โฟกัส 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 โอ้ย แม่พี่น้อง ช่วยน้องแป้งเก็บเห็ดแหน่ ขาแม่ มาดึก พุ้นนา พุ้นนา ปูด <laughs> สะออนหลาย พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย สะออนเห็ด อุยุอาญะ เปียกกะเปียก โอ้ย ปาด ปาด พ่อแม่พี่น้อง ปาด ปาด เบิ่งลูกข่อย ลูกข่อยนั่งเงียบปิดอยู่ เบิ่ง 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 ให้ลุงป้าน้าอาค่ะ ดู ดูมันอยู่ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวแม่แป้งเก็บก่อน นี่จ้ะ แม่แป้งสิเอาไปโยนใส่อันนี้เลยเด้ โยนใส่ถุงเลยนะ พุ้นน่ะ ดอก ข่อยนอนถ่ายเอา อยากให้เห็นนำเนาะ ฝนก็ตก พุ้นน่ะ ปาด เอาไปทั้งขี้เหี้ยเนี่ย ไปตัดขาอยู่บ้านเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ สะออนบ่ สะออนบ่ พุ้นน่ะ นอนถ่ายให้เบิ่งคักๆ กองนี่ เนี่ย โอ้ย โอ้ สะออนบ่ โอ้ย หาสิขะลัว ฝนตกแฮงแล้วจ้ะ ตกแฮงแล้วฝน ดึงเอา ดึงเอา ฟ้าวหลาย พุ้นนะ ของมาอยู่อาเยะอยู่ พุ้นนะ ฝนตกแฮงแล้ว ข่อยเก็บโทรศัพท์ข่อยก่อน เปียกหลาย ฝนตกแฮงก็ว่า สะออนหลาย พ่อแม่พี่น้อง ข่อยดึงกองอ้อยเงาะไว้นี่ละ นี่ เบิ่งดู มื้อนี้เอาแต่ดอกใหญ่ๆแล้วข่อย ดอกบักเอฟบักอับ หลายโพด หลาย หลายกระดอ หลาย ดอกบักเอฟบักอับ อับแอบ <laughs> ค่ะ ปูด ข่อยเบิดหม่องเว้า หมดแนวถุง ฮาด <laughs> แอะ นะ พุ้นนะ โอ้ย ขาแม่ หาเห็ด พับเพียบถ่ายเบิ่งเร็ว สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ ไม่ได้สวัสดีตอนที่แรกนะ ฝนตกมากเลย เปียกหมดทั้งตัวเนี่ยค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ะ ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งพี่ทิพย์นะจ้ะ มื้อนี้ได้หลายหลายหลายอีหลี หลายแบบหอบกันบ่หวาดบ่ไหวเลย พรุ่งนี้คิดว่าสิมาอีก ถ้าเบิ่งก่อน ถ้าเบิ่งก่อน ฝนตกแฮง เปียกเละหลาย ขาก็บ่ได้ตัด จะเอาหอบเอา หอบเอาไปตัดขาอยู่บ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านก็แม่แปงสิให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะ เจอกันอยู่บ้านค่ะ คันแม่แปงบ่ได้ถ่ายคลิปลงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ